เดี๋ยวเราจะมาที่วิหารหลวงนะครับ วิหารหลวงของวัดพระนารายณ์นะครับ ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญ หรือสถานที่เป็นจุดที่อยู่กึ่งกลางของนครราชสีมานะครับ วัดพระนารายณ์ทำไมถึงชื่อวัดพระนารายณ์ เพราะว่าจังหวัดนครราชสีมา เป็นจังหวัดที่สร้างขึ้นมาในสมัยอยุธยาตั้งแต่สมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะครับ เป็นจังหวัดที่มีการวางผังเมืองที่สวยงามมากๆนะครับ มีคันคูเมืองนะครับ มีกำแพงเมืองล้อมรอบ แล้วก็มีประตูเมืองนะครับ ในองค์พระประธานนะครับ ก็คือหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อใหญ่นะครับ อยู่ที่วิหารหลวงองค์นี้นะครับ ท่านจะสังเกตว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามมากๆนะครับ เป็นปราง เรียกว่าปรางปราบมารหรือปรางมารวิชัยนะครับ จะเห็นโต๊ะหมู่บูชาที่สวยงามมากนะครับ เป็นลงรักปิดทองนะครับ ท่านสังเกตดูนะครับว่า ฐานไพทีนะครับ มีความงดงามนะครับ หรือโต๊ะหมู่บูชาก็มีความงดงาม องค์พระพุทธรูปหรือองค์พระประธานนะครับ มีซุ้มเรือนแก้วอยู่ด้านบนนะครับ เป็นปรางสมาธิหรือว่าเป็นปรางปราบมารนะครับ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Subduing Mara นะครับ งดงามมากๆนะครับ รอบๆด้านผนังด้านข้างก็มีศิลปะนะครับ มีภาพวาดต่างๆเกี่ยวกับเทวดานะครับ ใช้สีชาดหรือสีแดงสดงดงามนะครับ ดูด้านบนนะครับ เรียกว่าดาวนะครับ ด้านบนต่างๆ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ที่ฐานไพทีรอบๆ ไปดูโต๊ะหมู่บูชา แล้วก็ดูที่ฐานไพทีนะครับ มีความงดงามการตกแต่งศิลปะนะครับ เรามาดูด้านนี้กันนะครับ งดงามมากๆ ฐานไพทีหรือ pedestal นะครับ ก็จะเห็นเป็นยักษ์แบก ลิงแบก หรือว่ากระบี่แบกนะครับ มียักษ์แบกและกระบี่แบกเนาะ มาดูใกล้ๆมา close up นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตไหมเอ่ย สามารถแยกได้ไหมครับ อันไหนคือยักษ์ อันไหนคือกระบี่ หรือว่าลิงนะครับ งดงามใช่ไหมครับ เป็นพระพุทธรูปที่องค์สูงใหญ่ เห็นความละเอียดไหมครับ การตกแต่งนะครับ ฐานไพทีแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นพระอารามหลวงนะครับ เดี๋ยวท่านน่าจะพาไปดูผนังด้านข้างนะครับ จะเป็นภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง จะเป็นเทวดานะครับ เป็นรูปเทวดาต่างๆ เป็นภาพวาดที่ใช้สีชาตินะครับ หรือว่าสีแดงเป็นหลักนะครับ เรียกว่าสีชาติเนาะ เห็นความอลังการโออาใช่ไหมครับ เพราะว่านั่นคือวัดหลวงประจำจังหวัดนะครับ เนาะ สวยงามมากๆใช่ไหมล่ะครับทุกท่าน ความงดงามที่ทุกท่านจะได้เห็นเนาะ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ วัดนี้ตั้งอยู่กึ่งกลางนครราชสีมานะครับ เรียก ลำเลียง เรียกกลางๆว่าวัดกลาง เพราะว่าอยู่กลางนคร หรือเป็นทางการก็เรียกว่า วัดพระนารายณ์นะครับ เนาะ สำหรับคลิปนี้ธนาพาเพลินพาทุกท่านมาชมแล้วนะครับ ถ้าทุกท่านชอบก็ขอให้กดไลค์กดเลิฟและกดติดตามให้ธนาด้วย อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกัน มาทำบุญกราบไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคล ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข กดไลค์กดเลิฟและก็เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้เขากล่าวคำว่าสวัสดีครับ